กรรมบันดาลตอน เปิบพิสดารคนเผาเต่า ว่ากันว่าคนเราเมื่อใกล้จะสิ้นใจตายมักจะได้พบภาพแห่งสัญญาอันเป็นภาพจากการกระทำซึ่งก็มักจะเป็นบาปกรรมที่ตนได้เคยก่อเอาไว้มาปรากฏให้เห็น เสมือนหนึ่งเป็นภาพฉายคอยบ่งย้ำเตือนตนว่าเคยได้ก่อกรรมกระทำชั่วอันใดเอาไว้ และก็ยิ่งทำให้ผู้ที่ใกล้จะตายมักปรากฏอาการทุรนทุรายหรือวิปลาสเพ้อคลั่ง บ้างก็มองเห็นเป็นภาพสัตว์เจ้ากรรมที่ตนเคยกระทำเขาไว้ติดตามมาทวงหนี้ชีวิต เช่นบางคนเคยเป็นเพชฌฆาตฆ่าหมูก็แสดงอาการดิ้นรนกระเสือกกระสนร้องลั่นดังเป็นเสียงหมูถูกเชือด ซึ่งอาการอันน่าสังเวชเหล่านี้นอกจากจะทำให้ตัวผู้ตายต้องจากไปอย่างทรมานแล้ว บรรดาญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้ในวาระสุดท้ายต่างก็ต้องพลอยขวัญเสียไปตามๆกัน นอกจากมันจะเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงอดีตกรรมแล้วมันก็ยังเป็นเครื่องบ่งบอกถึงที่ไปหรือแดนเกิดใหม่ของตน ดังเรื่องราวของคนผู้นี้ผู้ที่ไม่เคยเกรงกลัวต่อการกระทำบาปจนกระทั่งวาระสุดท้ายมาถึง เต่าเป็นสัตว์สี่เท้าสะเทินน้ำสะเทินบก มีหลายชนิดด้วยกันนับตั้งแต่เต่าน้ำเค็มที่มีชื่อว่าเต่าตะนุจนถึงเต่าเหลืองเต่านาซึ่งอยู่น้ำจืดและตามป่าดงพงไพร เต่าทุกชนิดมีลักษณะพิเศษเหมือนกันอย่างหนึ่งคือมีกระดองเป็นลักษณะกระดูกครอบคลุมร่างกายและมีขาสั้นเดินช้าต่วมเตียม ไม่มีอาวุธและพิษสงในการต่อสู้มีแต่หดหัวหดขาเข้ากระดองเมื่อมีภัยมาถึงตัว เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานั้นเต่ามีบทบาทสำคัญหลายเรื่องด้วยกันเช่นในภัทรกัปอันเป็นกัปในปัจจุบันนี้ท่านกล่าวว่า จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ถึงห้าพระองค์และพระพุทธเจ้าองค์ที่สามมีพระนามว่ากัสสปะพุทธะ ซึ่งมีประวัติสืบเนื่องมาจากเต่าทั้งในนิทานชาดกก็มีเรื่องเต่าอยู่หลายเรื่องด้วยกัน เมื่อเต่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาชาวพุทธแต่โบราณจึงห้ามลูกหลานไม่ให้ฆ่าเต่า แม้จะกินเพื่อเป็นอาหารท่านก็ไม่ยอมโดยกล่าวว่าการฆ่าเต่านั้นเป็นบาปหนัก ลูกหลานในสมัยนั้นจึงละเว้นไม่เบียดเบียนทำร้ายเต่าเพราะเกรงบาปกรรมจะตามทัน แม้ในปัจจุบันก็ยังมีพุทธศาสนิกชนอีกเป็นจำนวนมากที่ยังกลัวบาปกรรมอยู่ เขาเหล่านั้นงดเว้นจากการฆ่าอย่างเด็ดขาดตลอดกระทั่งเนื้อเต่าก็ไม่บริโภค และเมื่อเห็นใครจับเต่ามากักขังก็จะซื้อไปปล่อยตามสระหนองคลองบึง ซึ่งถือว่าการปล่อยเต่าเป็นสิ่งที่ได้บุญมาก จากที่ชาวพุทธถือเอาการปล่อยเต่าเป็นกุศลกรรมนี้เองจึงมีบุคคลหลายคนคิดค้าเต่าเป็นอาชีพ โดยวิธีหาเต่าทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนำมามาขายตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นศาลหลักเมืองหรือตามวัดวาอารามต่างๆโดยถือเอาว่าการปล่อยเต่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรทำนองนั้น ทำให้สินค้ามีชีวิตประเภทนี้มีผู้สนับสนุนพอสมควรทีเดียว หลังจากซื้อหาเต่าแล้วก็นำไปปล่อยลงน้ำตามที่เขาจัดไว้บ้างปล่อยลงในสระวัดบ้างปล่อยตามแม่น้ำลำคลองบ้าง แต่ถ้าปล่อยในที่จำกัดไว้เต่าจะมีเสรีภาพเพียงครู่เดียวเท่านั้นเองเพราะคนขายจะไปจับมันมาเพื่อขายต่ออีก อันหนึ่งในการนำเต่าไปปล่อยในสระวัดที่มีบริเวณคับแคบเช่นที่วัดเบญจมบพิตรวัดประยุรวงศาวาสเต่าจะว่ายวนเวียนอยู่ในสระอย่างแออัดอาหารการกินก็ขาดแคลน และทำให้เกิดน้ำเน่าเสียเต่าทั้งหลายก็พากันล้มหายตายจากไปเสียก็มากท่านปัญญานันทภิกขุถึงต้องออกขอร้องผ่านรายการทีวีว่าอย่าได้นำเต่าไปปล่อยในที่แห่งนั้นเลย เพราะจะเป็นการกักกันสัตว์ให้อยู่ในที่คับแคบและเป็นการทรมานสัตว์โดยใช่เหตุขณะที่สาธุชนพวกหนึ่งนิยมการซื้อเต่าปล่อยเต่าอยู่นั้นก็ยังมีบุคคลอีกพวกหนึ่งตามล่าเต่าเอามาเป็นอาหารโดยพวกเขาเหล่านั้นคุยโอว่าเนื้อเต่านั้นมีรสเลิศโอชายิ่งนักหากใครได้ลิ้มรสแล้วจะลืมไม่ลงทีเดียว วิธีสร้างบาปของคนเหล่านั้นคือตามล่าด้วยวิธีแปลกๆกันไปเช่นค้นหาตามห้วยหนองคลองบึงบ้าง จุดไฟเผาป่าให้เต่านี้ตายออกมาบ้างใช้สุนัขที่ฝึกไว้อย่างดีช่วยจับบ้าง อันสุนัขที่ฝึกไว้หาเต่านั้นช่างมีความสามารถพิเศษจริงๆคือเมื่อมันเข้าป่าเห็นเต่าคลานอยู่ สุนัขมันจะเอาจมูกงัดเต่าให้หงายท้องแล้วมันก็จะเห่าเรียกเจ้าของ ผู้เป็นเจ้าของก็จะมาจับเอาเต่าไปเป็นอาหารอย่างสบายก็เพราะเต่านั้นเมื่อหงายท้องแล้วร้อยทั้งร้อยมีแต่ตายกับตายลูกเดียว เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้บันทึกจากคำบอกเล่าของผู้ฝักใฝ่ในธรรมท่านหนึ่ง ซึ่งพอจะเอ่ยนามท่านได้ท่านผู้นั้นคือคุณบุญจันทร์นุตราวงศ์ท่านทำงานอยู่กองโยธาการรถไฟแห่งประเทศไทย ในเรื่องการกินวิตรฐานของมนุษย์เรานั้นนับว่ามีแบบแปลกๆพิสดารเป็นยิ่งนัก จนบางครั้งฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อเช่นคนกินมันสมองลิงดูเขาบรรยายแล้วมันสะอิดสะเอียนขยะแขยงจนกินไม่ลงแต่ว่าก็ยังมีมนุษย์กินอย่างนั้นได้ ส่วนเรื่องการกินเต่านั้นก็มีผู้คิดค้นคิดวิธีฆ่าเต่าในรูปแบบต่างๆเพราะเต่ามีกระดองหุ้มเนื้ออยู่และเป็นสัตว์ตายยากเสียด้วย นักกินเต่าจึงคิดวิธีฆ่าเต่าให้ตายสนิทจะใช้ค้อนทุบเรามีดแทงรับรองว่ามันไม่ตายง่ายๆใจมันแข็งเอาการ จะทุบหัวหรือมันก็หดหัวลี้ภัยเข้ากระดองเอามีดแหลมแทงตามเข้าไปมันก็เพียงเลือดสาดอย่างเดียวไม่ถึงตาย นักกินเต่าจึงจับเต่าหงายท้องขึ้นแล้วใช้หัวขวานทุบหน้าอกแต่มันก็ยังไม่ตายตายยากอยู่นั่นแหละ เขาจึงจับเต่ายกขึ้นเอาก้นเต่ากระแทกกับพื้นแข็งๆวิธีนี้ตายเหมือนกันแต่ไม่นิ่มนวลเลือดเต่าทะลักออกจากปากออกจมูกหมดโอชะ วิธีที่ได้ผลที่สุดคือเอาเต่าเผาไฟโดยวิธีก่อไฟให้ลุกโชนแล้วจับเต่าหงายท้องบนกองไฟเต่าจะดิ้นกระเสอะกระสนเพราะความร้อนประมาณสิบนาทีก็ขาดใจ วิธีนี้กล่าวกันว่าเลือดฝาดของเต่าอยู่ครบบริบูรณ์ในร่างกายรับรองว่ามีรสโอชาเหลือหลายแน่เทียว คุณประสงค์เป็นคนมีพื้นเพเดิมอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำงานอยู่ที่กองโยธาการรถไฟแห่งประเทศไทยในตำแหน่งเสมียนอายุอานามก็ไม่เกินสามสิบห้าปี คุณประสงค์ท่านนี้แกชอบกินเนื้อเต่าเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นเต่าเล็กเต่าใหญ่แกกินดะ แม้แต่เต่าที่เขาเอามาขายเพื่อคนปล่อยแกก็ซื้อมากินนับว่าเต่าเป็นอาหารโปรดของแกทีเดียว และในสัปดาห์หนึ่งจะต้องมีอาหารประเภทเนื้อเต่าถึงสามวัน คุณประสงค์คงจะมีความรู้ในการฆ่าเต่ามาจากพื้นเพเดิมแกใช้วิธีเผาเต่าเป็นๆชนิดที่ว่าเผากันสดๆเลยทีเดียว ลูกเมียเพื่อนฝูงใกล้เคียงเห็นการกระทำทารุณกรรมเช่นนั้นต่างก็อกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน จึงได้พากันห้ามปรามเพราะสังเวชใจแต่คุณประสงค์แกไม่ยีระแม้แต่น้อยแกพูดยิ้มยิ้มว่า มันเป็นอาหารของเราบาปกรรมไม่เกี่ยว จากการทรมานที่ชวนให้สังเวชนี้ลูกเมียเพื่อนฝูงต่างพากันเบนหน้าหนีไม่มีใครแตะต้องเนื้อเต่าเลยแม้แต่น้อยซึ่งการที่คนอื่นๆไม่กินด้วยนี้ดูคุณประสงค์แกจะพอใจมากทีเดียว เพราะแกจะได้กินคนเดียวโดยไม่ต้องให้ใครคนอื่นมายื้อแย่งของโปรดของแก คุณบุญจันทร์เล่าถึงสภาพของเต่าที่ถูกเผาไฟว่า เต่าที่หงายท้องอยู่บนขาเหล็กเหนือเตาไฟนั้นมักดิ้นทุรนทุรายอย่างน่าเวทนาตีนทั้งสี่ไขว่คว้าน้ำตาไหลนอง เมื่อเต่าตายแล้วคุณประสงค์ก็มีดแหลมเคาะกระดองส่วนอกออกมองเห็นหัวใจเต่ายังเต้นตุบๆแล้วจ่อปลายมีดกรีดตรงหัวใจเต่าเริ่มชำแหละเนื้อเป็นชิ้นๆชำระล้างเครื่องในสะอาด ส่วนเนื้อนั้นไม่ต้องล้างเอาคลุกเคล้ากับเลือดให้เข้ากันแล้วก็นำพริกแกงเผ็ดที่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วลงคลุกไปขยำให้เข้ากัน และก็ใช้กระดองเต่านั่นแหละเป็นภาชนะยกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆใส่น้ำนิดหน่อยพอคลุกคลิกพอกระดองเต่าจะไหม้ไฟแกงเต่าก็สุกพอดีแล้วยกลงไม่ต้องเปลืองถ้วยเปลืองชามเอาช้อนตักกินได้ทันที แต่ก่อนที่จะกินคุณประสงค์แกต้องบรรจงดื่มเหล้าขาวสามสิบห้าดีกรีสักแก้วสองแก้วเสียก่อนเพื่อเรียกน้ำย่อยเกิดรสโอชา คุณประสงค์มีภาระจองเวรอยู่กับเต่าประมาณห้าปีอายุแกก็ใกล้จะสี่สิบเข้าไปนั่นแหละแกก็เริ่มป่วยโรคที่เกิดกับคุณประสงค์ก็คืออาการเจ็บหน้าอกและร้อนในท้อง มันเจ็บมากและร้อนมากทีเดียวแม้แกจะกินยาใดๆก็ตามโรคนั้นก็ไม่ผ่อนคลายกลับยิ่งร้อนยิ่งเจ็บหนักลงไปอีก ผลสุดท้ายคุณประสงค์ก็ต้องนอนโรงพยาบาลหมอได้ประคบประหงมเยียวยาคุณประสงค์เป็นอย่างดีแต่อาการของแกก็มีแต่ทรงกับทรุดลงเท่านั้น อาการประหลาดที่เกิดขึ้นกับคุณประสงค์ที่อาจเรียกได้ว่ากรรมสนองก็คืออาการร้อนในหน้าอกซึ่งแกมักจะเป็นตอนบ่ายๆดิ้นทุรนทุรายมือหงิกเท้างอแล้วพลิกลงจากเตียงคว่ำหน้ากระเสือกกระสนเอาหน้าอกถูไปกับพื้นซีเมนต์จนถลอกเป็นแผลเลือดไหลออกมา และก็เป็นอย่างนี้ทุกวันพยาบาลต้องคอยช่วยกันจับแกขึ้นเตียงให้ยาระงับแกจึงสงบไปได้ พอหมดฤทธิ์ยาแกก็มีอาการร้อนอย่างเดิมและก็ร้องโอดครวญเป็นที่น่าสังเวชใจ คนเราเมื่อใกล้จะตายมักจะนึกได้ถึงกรรมที่ทำไว้จะเป็นกรรมชั่วกรรมดีก็นึกได้เสมอแต่ส่วนมากกรรมชั่วจะปิดกั้นกรรมดีเสียหมดคุณประสงค์ก็เช่นเดียวกัน วันนั้นคุณประสงค์นอนแซวอยู่บนเตียงคนไข้แกยังมีสติดีพูดคุยกับญาติมิตรที่ไปเยี่ยมได้เป็นอย่างดี แกบอกกับคนไปเยี่ยมทั้งหลายว่าโรคของแกน่ะเป็นโรคเวรโรคกรรม ที่แกเคยทำกับเต่าเต่าที่แกเคยเอาไปเผาไฟนั้นมันคงร้อนทุรนทุรายเช่นแกเหมือนกันแกจึงต้องมาใช้เวรทันตาเห็น แกพูดอย่างท้อแท้ว่าถ้าคิดว่ากรรมจะตามทันจะไม่ทำอย่างนั้นเลยแต่นี่มันก็สายเสียแล้ว ไม่อาจจะแก้เวรกรรมมันนั้นได้ ในบ่ายของวันนั้นเองคุณประสงค์ก็ทุรนทุรายเพราะความร้อนในอกแกนอนหงายยกมือยกเท้าหลับตาร้องโวยวายว่าอยาอยาอยา พร้อมกันนั้นน้ำตาก็ไหลรินออกมา แกพลิกหนีมือหมอและพยาบาลหล่นตูมลงมาจากเตียงคว่ำหน้าน้ำลายเต็มปากแล้วก็เอาหน้าอกถูไปตามพื้นซีเมนต์หลายคนต้องช่วยกันจับขึ้นเตียง หมอจัดการให้ออกซิเจนช่วยหายใจแต่ไม่ทันกับการสะดุ้งเฮือกสุดท้ายของแกมืองอเท้าหงิกปากอาตาเหลือกแล้วก็สงบนิ่ง ญาติต้องจับมืองอของแกวางในท่าปกติแต่มือก็ยังแข็งไม่ค่อยจะเหยียดตรงได้ อนิจจาอะไรกันนักกันหนานะกับแค่การกินเพื่อการยังชีพก็ต้องทรมานทรกรรมสัตว์ให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อน จนต้องเรียกว่าเป็นการกินวิตรฐานไปเลยนะ เพลาๆกันบ้างเสียเถิดจะกินอะไรก็ดูดีๆแต่พอสมควรอย่าสร้างเวรให้มันมากนักเลย ดังนั้นก็ขอสรุปเป็นคำปลงอนิจจังสังเวชของมหากวีสุนทรภู่ที่ยังใช้ได้ดีเสมอว่าอนิจจาตัวเราก็เท่านี้